นะเต่ามาแล้ว
ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย
ด่านนี้ขอให้คุณโชคดีครับคุณเต่า
ไอ้ตีอยู่ไหนวะโอ้ยตีอยู่ไกลยังวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามคุณมาให้ทัน จะไปให้ทัน น่าจะน้อยกว่า ร้อย ร้อย โอ้โหเหยียบอันไหนเป็นล้มอันนั้นน่ะเป็นอันล้มอ่ะเหยียบปุ๊บเป็นอันล้มอ่ะ ส่วนกระแสผมอะส่วนกระแส
ไอเด็กเหี้ยผลักกูทำไมเนี่ย
เย็นใจเย็นใจเย็น เอาโดนบอลหนีบ
เอาซื้อ Fall Guys มาเล่นนะ
ไม่ของน้องกู
เอาน้องเอาน้อง
ไอออดอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ออดได้ซื้อปะเนี่ย
ตอนยัง ไปไป
เออกูไปนอนแล้ว
แว่นจะ
ไม่ตกต้องไม่ตก
วาลาแรนต์ปะเนี่ย
เดี๋ยวไปนอนละไปนอน
โอ้เรียบร้อยตกโดนประตูโอเคขึ้นไปดิ เต่าถึงไหนแล้วเต๋า
จะถึงแล้ว
ไอเต๋าอย่างช้า
อย่าลืมโดดนะอย่าลืมโดดนะตรงเนี้ย
โอ้ยเหี้ยตกจนได้
ไอเต๋าไอเต๋าเอ๋อจัดอะ
เออกูประมาณยี่สิบกว่า
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ตีกูพันโอ้ยเหี้ย
ได้ได้ผมรอดผมรอดเต่าผมรอด
โดนเต๋า ไอเต๋าไม่รอดแน่
เต่าอยู่ไหนเฮ้ยเต่ามาแล้วเต่ามาแล้วเร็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 ว ทันเต่าทันเต่าทันเต่าเร็วเต่าเร็ว
ไอ้ลูกเหี้ย
เต่าเร็วเต่าเร็วกูจะไม่ทันกับเพราะมึงกูไม่ทันเพราะมึงแน่เลยเนี่ย
อ้า
โอเครอดเด็กกู
ไอ้เหี้ย
แม่งโดนบอลยิงอัดหน้าทั้งคู่เลย
เกิดอะไร
อ้าวเต่าชนะแล้วเราได้เต่ามานะเต่ามานะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยรอบรอบต่อไปแล้วครับเต่า โอ้ยเต่าตอนนี้แบบ
โอ้ยผลไม้ไอ้เหี้ย
ต้องจำต้องจำตอนนี้ต้องจำ
เออกูอันนี้กูเคยเห็นอยู่ตีมันก็บอกกูด้วยแล้วกัน
กูก็ไม่รู้เหมือนมึงนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
มึงต้องถัดมึงเดี๋ยวกูจะฝั่งซิกซ้ายมึงที่ขวาสองข้างนะ
กูขอที่ซ้าย
โอเคป่ะ กูซิกซิกอ่ะกูซิกขวากูซิกขวาสองข้างนะ
โอเค ไอ้เหี้ยโอ้ยกูมันมอง
แอปเปิ้ลกล้วยกล้วยแอปเปิ้ล
กล้วยแอปเปิ้ลกล้วยแอปเปิ้ลกล้วยแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลกล้วย
กล้วยแอปเปิ้ล
กล้วยกล้วยแอปเปิ้ล
กล้วยแอปเปิ้ล
กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลอะไรเนี่ย
กล้วย กล้วยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอันนี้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 
นี่นี่นี่เออกูรอดอะกูรู้แค่กูรอดอะ
อ่าเต่ารอดนะ ผลไม้
เชอรี่
มะม่วง อะไรเนี่ยองุ่น
เชอรี่ เชอรี่
องุ่น
เชอรี่
องุ่น
เออนี่เออเชอรี่กล้วย
องุ่นกล้วยองุ่นกล้วยแอปเปิ้ล
เชอรี่กล้วยองุ่นเอ้ยเชอรี่กล้วยแอปเปิ้ล
องุ่นกล้วยแอปเปิ้ลอันนี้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 
แอปเปิ้ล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  ไอ้เหี้ยมันผลักกู <laughs> ต
เต่าตกเหรอีโอ้ยยัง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 อันนี้เต่าก็ความจำเองนะเชอรี่กล้วยเชอรี่กล้วย
ส้มส้ม
เชอรี่กล้วยกล้วย
โอ้โหมีแตงโมด้วยว่ะเอาเชอรี่แล้วกันไอ้เหี้ย
แตงโมด้วยเชอรี่กล้วยกล้วยแตงโมเชอรี่กล้วยกล้วยแตงโมเชอรี่กล้วยกล้วยแตงโมแอปเปิ้ล
แตงโมองุ่น แตงโม ไอ้เหี้ยแตงโมองุ่นส้ม
เชอรี่กล้วยกล้วยแตงโมแอปเปิ้ลเชอรี่
ไอ้เหี้ยกูงงไอ้ตีเหี้ยเด็กเหี้ยกูสมาธิ
เชอรี่กล้วยกล้วยเชอรี่กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วยอยู่ไหนวะ
อันนี้อันนี้สองอันนี้สองอันนี้สองอันนี้ นี่แหละ
เกือบ อะไรอะ
โอ้ยรอดเต่ารอด
โอ้ผ่าน เหี้ย
ก็ไม่ยากนี่ครับด่านนี้ก็ไม่ยากนี่ครับ
มีคนตกด้วยเหรอ
ก็คัดออกไง ออกสามสี่ห้าคน โอเคเต่าเป็นไงสุดยอดเราได้คนผ่านด่านที่สองแล้วนะครับ ไอ้เต๋าจะจับหาง ไอ้ยะ
ทีไม่ให้กูซะดี
โอ้โห มีไหมผมมีผมได้หางป่ะตอนนี้ผมได้หางป่ะ
ๆเออไม่รู้อ่ะ
ชิบหายแล้วได้หางปะเนี่ย
เฮ้ยตีมึงไม่มีหางมึงไม่มีหาง
ไอชิบหายไม่มีหาง
หายกูมีหาง
ไอ้เต๋ากูจะไม่แย่งมึงกูจะไม่แย่งมึงกูจะไม่แย่งมึงเว้ยกูจะไม่แย่งมึงเว้ย จะพยายามไม่แย่งคุณนะ แต่ถ้าไม่รอดจริงผมก็แย่งนะ
อ่าเรียบร้อยหางกูไปแล้ว
เต๋าไม่เอาดิอย่างนั้นน่ะ ให้เอาหางคุณไป
กูได้แล้วกูได้กลับมาแล้ว
จริงอ่ะมันไม่ได้เร็วจังเฮ้ยกูจะไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่โจ๊กว่ะเฮ้ยเฮ้ย มันจับยังไงวะแบบเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ผมได้หางแล้วเต่าผมได้หางแล้ว
ไอ้เหี้ยมันขโมยหางกู
อ่าคุณจะมาหางผมคืนเหรอคุณอดนะ บอกตรงว่าคุณเอ้าเฮ้ยแม่งได้คืน
ตีมันกดคลิกขวาใช่ปะไอ้คลิกซ้ายคลิกขวาใช่ปะเออกู
คลิก shift กด shift กด shift กด shift ไม่มึงกับกูนี่แหละมา
หางเอาหางไว้กู
อุ้ยแล้วแม่งจับไม่โดนอ่ะ ไม่โดนนี่คือหมาแบบเต่าได้หางยัง
เออกูได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเหมือนกันได้แล้วเหมือนกัน
ไอ้ตี ไอ้ตีไอ้เหี้ยยิงกูไอ้ตี
เขาบอกว่าให้ วนข้างล่างไว้เต่าอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้ววิ่งไปเรื่อยๆ เร็ววิ่งไปเรื่อยๆเต่าวิ่งไปเรื่อยๆ
ไอ้ตีเหี้ยพี่ก็เรื่อยๆเหี้ยเลยกดขโมยหางกูไปแล้ว
เอามึงไม่ได้หางเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วิ่งไปเรื่อยๆเต่าวิ่งไปเรื่อยๆเต่าวิ่งไปเรื่อย
เฮ้ยทันว่ะทันว่ะทันว่ะ
ๆเร็วๆวิ่งไปเรื่อยเต่าวิ่งไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยทันว่ะ
นั่นแหละเออ
เออ
โอเคอยู่โอเคอยู่ โอ้มันคือทริคเว้ยแบบวิ่งตรงกลางวิ่งไปเรื่อย
โอ้ยเหี้ยตกไปเยอะเลยว่ะ
อุ้ยคันหลอกเยอะจัด สามคนสุดท้ายเต่าเข้ารอบลึกว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วไง
อะไรอะไรวะ ขอยังเป็นด่านทีมแล้วกูดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดเลย
แต่ทีมน่าจะด่านทีมแหละดูอะ แต่ว่าถ้าด่านทีมมันแบ่งไม่ลงตัวนะเว้ย เอาหลุดเฉย เฮ้ย
อะไร
กูหลุด
อะไรนี่ไอ้เหี้ยเกิน
เอามึงหลุดด้วยเหรอ
เออ
เอา โอ้โห
โอ้